ครับดีครับ ผมสจโอภาสรักหอมเขตแปดอำเภอลำลูกกานะครับ วันนี้เป็นตัวแทนของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง มาจัด กิจกรรมร่วมกับอสม หมู่สิบ ตำบลลำกาอำเภอลำกาจังหวัดปทุมธานี วันนี้ทางอสมได้จัดกิจกรรม ตรวจวัด โควิด วัดความดันตรวจเบาหวาน ทางกิจกรรมของอสม ผมก็เลยมาร่วมเป็นตัวแทนของท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างพี่แจ๊ดเพราะว่าช่วงนี้ น้ำ น้ำเยอะ แต่ว่าท่านดูแลทางสามโคก ทางอำเภอเมืองอยู่ก็เลยให้ผมมาเป็นตัวแทนของท่านวันนี้ทาง หมู่บ้านนนทิชาอยู่หมู่สิบ ตำบลลำกาอำเภอลำกาจังหวัดปทุมธานีวันนี้ ทางเราทางผมก็ นำ ยาสมุนไพร ของพี่แจ๊ดที่นำมาจากวัดคีรีวงศ์เอามา แนะนำชาวบ้านว่าเอากินเอาไว้เสริมภูมิกรณีที่ไม่ได้เป็นก็กินอาทิตย์ละสองครั้งเอออาทิตย์ละครั้งครั้งละสองเม็ดแต่ถ้าเผื่อว่าตรวจวัดวันนี้ ถ้าเผื่อว่ามีผลบวกก็จะกิน เช้า เย็นเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเอ่อ ห้าวันเพราะว่ายาตัวเนี้ยเอ่อที่กินมาแล้วเนี่ยเอ่อได้ผลดีก็เลยผมก็เลยเป็นตัวแทนของท่านมาเอ่อ ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเอ่อ หมู่บ้านนนทิชาเนี่ยได้รับทราบแล้วก็วันนี้มีแม็ก ของอบจ มาแจกชาวบ้านรวมทั้ง แอลกอฮอล์ ของอบจจังหวัดปทุมธานี ของพี่แจ๊ดเอามาแจก หมู่บ้านชาวบ้านด้วยนะครับแล้ววันนี้ทางอสม ก็มีกิจกรรม มีทรายอเบต เอามาแจกลูกบ้านเอาไว้ป้องกันยุงลายวันนี้ต้องขอขอบคุณอสม ของ
หมู่หก มาช่วยกัน
ของ อนามัยทรัพย์บุญโช ทั้งหมดวันนี้ได้มาร่วม และผมต้องขอขอบคุณอสม กรรมการหมู่บ้านนนทิชาโดยเฉพาะท่านประธานที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะต้องบอกว่ากิจกรรมวันนี้กิจกรรมดีๆของหมู่สิบหมู่บ้านนนทิชาเฟสหนึ่งนะคะที่ได้รับการสนับสนุนโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะสนับสนุนเรื่องของการสวอปหาเชื้อโควิดนะคะ อ่าแล้วก็ ท่านก็ยังสนับสนุนเรื่องของเนี่ยนะคะของให้กับพี่น้องประชาชนหลังจากตรวจแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแมสแอลกอฮอล์นะคะยายาเสริมภูมิต้านภัยโควิดหรือว่ายาโควิดที่คนเป็นเหมือนท่านสจพูดแล้วนะคะสิ่งดีๆตรงนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากท่านที่ท่านทำให้ปทุมธานีทั้งจังหวัดปทุมธานีหลายพื้นที่ที่ท่านทำมาหลายๆพื้นที่เลยนะคะซึ่งวันนี้ทางอสมนะคะหลายหมู่เรามาช่วยกันนะคะเพราะว่าเป็นอสมบ้านทรัพย์บุญชูนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่เรามอบให้ต้องกราบขอบพระคุณพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารจังหวัดปทุมธานีขอบคุณคุณรุจรักษ์ธูปกระจ่างตั้งวงเลิศนะคะเลขานุการนายกอบจเช่นกันนะคะที่สนับสนุนโครงการดีๆสนับสนุนสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีขอบคุณมากๆขอบคุณท่านสจด้วย
ขอบคุณมากครับครับ
วันนี้นะคะก็มีโครงการ การตรวจหาเชื้อโควิดหรือว่าสวอปนะคะ แล้วก็มีการวัดความดันเบาหวานแล้วก็แจกของให้กับพี่น้องพี่น้องมอบของนะคะ อาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์เข้ามาดูว่าแต่ละจุดมีจุดทำอะไรมั่งนะคะ เริ่มที่จุดที่หนึ่งนะคะก็มีจุด วัดอุณหภูมินะคะวัดอุณหภูมินะคะ อ่าวัดอุณหภูมิเราจะเห็นป้ายนี้นะคะป้ายนี้เดี๋ยวจะบอกพี่น้องว่าป้ายนี้เป็นอย่างไรนะคะมาที่จุดนี้นะคะจุดนี้ก็จะมีรายชื่อของ พี่น้องของเราที่จะมาตรวจหาเชื้อโควิดนะหรือว่าสวอปนะคะ เอ ที เค นะคะตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นตรงนี้จะมีใบนะคะที่ออกมาว่าจะรับของอ่าหรือว่าตรวจตรวจแล้วต้องมีของให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วมาที่จุดนี้จุดนี้ทำอะไรนะคะ ตรวจหา
โควิดครับ
ตรวจหาโควิดนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะจะเห็นว่าตรวจแล้วไม่เจอนะคะซึ่งวันนี้จะมีคุณหมอนะคุณหมอคล้าวนะคะจากรพสตบ้านทรัพย์บุญชูนะคะคุณหมอรูปหล่อๆอย่างนี้นะคะเป็นคุณหมอของรพสตบ้านทรัพย์บุญชูคลองแปดลำลูกกาเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดของวัดความดันนะคะวัดความดันเราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะคะคืออสมนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขของบ้านทรัพย์บุญชู มาขยับมาตรงนี้นะคะมาตรงนี้นะคะสองท่านนะคะที่ ตรวจหาเชื้อโคตัวไอ้ตรงนี้ตรวจเบาหวานความดัน สองคนนี้จะตรวจเบาหวานความดันทั้งสองท่านนะคะจากนั้นก็มาที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการมาลงว่าเอ่อว่าคนที่วัด คัดกรองเนี่ยเบาหวานเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่สูงไหมต่ำไหมถ้าสูงถ้าต่ำเขาจะมีการรายงานให้คุณหมอทราบนะคะซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่ามีคุณหมอบ้านทรัพย์บุญชูแล้วก็ จุดนี้นะคะมีการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนว่า เบาหวานความดันยังไงนะคะโดยจะมีคุณหมอนะคะคุณหมอตุ๊กจากโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะมาดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด อย่างดีเลยพี่น้องเน้นว่าหมู่บ้านนี้มีคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชศิริราชเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ จากนี้ก็มาที่จุดนี้เลยจุดนี้นะคะก็คณะกรรมการ คณะกรรมการหมู่บ้านนนทิชานะคะก็สนับสนุนให้พี่น้องหลังจากตรวจหา เบาหวานความดันแล้วจะหิวเนาะบางคนต้องอดข้าวนะคะก็จะให้พี่น้องเราทานหลังจากตรวจแล้วนะคะแล้วก็มีนะคะสิ่งของนี้เลยนะคะนี่ มีสมุนไพร เสริมเสริมอันนี้สำคัญนะสมุนไพรเสริมภูมิป้องกันเชื้อโควิดป้องกันภัยจากโควิดจะเข้ามาร่างกายเราไม่ได้เลยยาตรงนี้เสริมภูมิถ้าหากว่าใครติดโควิดนะคะก็จะมีบอกว่าต้องทานแค่ไหนเสริมภูมิทานจะทานเท่าไหร่นะคะโควิดเป็นโควิดทานเท่าไหร่อันนี้จะมีบอกด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะและก็ยังมีแม้ให้เป็นกล่องเลยสเปรย์แอลกอฮอล์สนับสนุนโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นะคะแล้วก็คุณรุศลักษณ์หรือคุณน้องบายเลขานะคะ
โครงการนี้ก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากท่านสเอท่านนายกคำรณวิทย์ นายกอบจ จังหวัดปทุมนะคะ ที่สนับสนุนอุปกรณ์การตรวจ เอ ที เค อุปกรณ์แมสแอลกอฮอล์เจล แล้วก็ ขอบคุณประธานกรรมการหมู่บ้านนนทิชาที่สนับสนุนอาหารเช้าให้สำหรับคนที่ตรวจแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณท่านสจโอภาสรักหอม ขอบคุณ คุณหมอในอนามัยรพสตบ้านซับบุญชูหมอค้าว และขอบคุณหมอตุ๊ก คุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นลูกบ้านอยู่ในนนทิชาที่มาช่วยเหลืออสมมาเป็นที่ปรึกษาของอสม แล้วก็ขอขอบคุณประธานอสมพี่จา แล้วก็ขอขอบคุณอสมทุกๆท่านที่มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ